เก็บเอาคักๆ ต้นนี้กินบ่ได้เด้พี่น้อง หังเกิดแกมเขา พุ้นน่ะ ป๊าด ผักกูด เบิ่งพี่น้อง หลายคักหลายแน่ พุ้นข้ามคลองทางนี้ ไปแม่นเบิดเลยจ้ะพี่น้อง เต็มเป็นปืดเป็นปืดไป ฝั่งทางนี้ก็หลายพี่น้องพุ้นน่ะ ตามคลองน้ำนี่แม่นเบิดเลยจ้ะ เป็น 2-3 กิโลเมตร มีแต่ผักกูดทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่พามาเก็บผักกูดพี่น้อง ตอนแรกกะมาส่อนกุ้งละจ้า ตั้งแต่ว่ามาเห็นดงผักกูด <laughs> อดใจบ่ได้ มุมนี่กำลังอ่อนๆ เพิ่นกำลังอ่อนๆ กำลังอันนั้นเลยพี่น้อง มา เลาะสวนไอ้ตรงอยู่เลาะๆ บ้านแม่น้องเอมิลี่ยอมเก็บพี่น้อง อย่ามันเบิดดับแนว ตั้งแต่ว่าป่านี่เก็บจังใดก็บ่เบิดพี่น้อง มาพ้อป่าใหม่ดงใหม่ ประมาณจัก 2-3 กิโลเมตรพี่น้อง ความยาวเพิ่นเกิดตลอดสายคลองเลยจ้ะพี่น้อง มาพ้อคักพ้อแน่แม่น้องเอมิลี่ก็ได้ มาลุยๆ เก็บเลยจ้ะพี่น้อง มาแม่น้องเอมิลี่เก็บ เอาเลยนี่ โอ้ย ให้สาใจหมู่เจ้าเลยว่าแม่น้องเอมิลี่เก็บบ่หักหลาย เอามันเบิดกอเลยพี่น้อง นี่ โซ่น้ำหนักก็ยอมคือเก่า <laughs> สไตล์แม่น้องเอมิลี่จ้ะพี่น้องพุ้นนะ งามหลาย นี่เก็บแบบสะใจไปเลยพี่น้องดงนี่ อ่อนดีดีพี่น้อง พุ้นนะ เออ พุ้นนะพี่น้องมั่ง เออ เก็บเอาคักๆ สะใจเอฟซีไปเลย นี่ เอาแบบสะใจเลยแม่นบ่พี่น้อง นี่ รุ่นนี้เลยแม่นบ่หมู่เจ้ามักอะ นี่ จะๆ เลย พี่นะ เอ้ย งามคักงามแน่ โพดโพ โอ้ย คือเอามาถุงเดียวนึงเนาะนี่ อันนี้ต้นนี้ต้นยังน้อยอยู่พี่น้องนี่ ต้นนี้ งามล้นเหลือ มาสอนกุ้งได้ผักกูดซั่นพี่น้อง <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง เปิด งามคัก อยากให้พี่น้องเห็นนำ เก็บต่อจ้าพี่น้อง เอาให้ถืกใจเอฟซีไปเลย รอบนี้ นี่ แบบนี้เห็นบ่ หมู่เจ้ามักจ้ะ นี่เลยนี่ ได้หลาย หลายค่ะพี่น้อง เบิ่งได้ฮอดใบบัวบก ใบบักใหญ่หนึ่ง ต้นบัวบกใหญ่ งามหลายพี่น้อง โอ้โห ตำแยดาด ผักตำแยดาดมือแล้ว ปอกแล้ว ป๊าด พี่น้อง ใบบักตำแยกะใกล้ๆ หว่างหั้นหักเอาพวดพวดผักกูดพี่น้องเอ้ย อันที่ว่าบ่เห็นนำนี่ ลืมเปิดกล้องอีกแล้วพี่น้อง แม่น้องเอมิลี่หักจนว่าเต็มถุง ลืมเปิดกล้องปะนะ มาเลยมาหักใหม่อีก ว่าสิเซาแล้วเด้หว่างหนึ่งน่ะ นี่จ้ะทุกคน ออนซอนกุ้ง พุ้นน่ะ